หลายคนใช้ Google Chrome นะครับ ใช้ใช้ไปอาจจะประสบปัญหาเพราะว่ามันช้านะครับ มันแล็คนะครับ หรือว่ามันหน่วงขึ้นนะครับ บางทีมันก็อืดๆนะครับผม วันนี้เราจะมีวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพให้ Google Chrome เราของเราทำงานได้เร็วขึ้น กลับมาเหมือนใหม่ เหมือนตอนแรกที่เราติดตั้ง Google Chrome ใหม่ๆกันนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ วันนี้นะครับหลายคนอาจจะที่บอกไปในต้นคลิปนะครับ บางคนอาจจะใช้เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ แล้วก็มีประสบปัญหาแล็คนะครับ ช้าบ้างหน่วงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะบอก ห้า วิธีง่ายๆนะครับ ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของ Google Chrome ให้มันดีขึ้นนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันเลยครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ การอัปเดต Google Chrome ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอนะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ Chrome ก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับมาที่จุด สาม จุดตรงมุมขวาบนนี้นะครับ เลื่อนลงมาที่ Setting นะครับ แล้วก็ About Chrome ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้ปุ่มให้กดอัปเดตตรงนี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็หมั่นกดอัปเดตด้วยนะครับ อันนี้ของผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ วิธีที่สองนะครับ การลบส่วนขยายของ Google Chrome ออกไปนะครับ หลายคนนะครับอาจจะติดตั้งส่วนขยายมาหลายๆอย่างนะครับ โดยที่เราไม่รู้ว่าใช้ยังไงบ้างนะครับ คือบางทีเราเข้าเว็บนู้นเว็บนี้แล้วมันบังคับให้ติดตั้งส่วนขยายนะครับ เราก็เข้ามาดูนะครับ ไปที่เดิมนะครับผม ให้มาตรงจุดสามจุดนะครับ แล้วก็มาตรง Setting นะครับ มาตรง Extension นะครับ หรือว่าส่วนขยายนะครับ หาเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้นะครับ คือถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็เราสามารถ remove ออกได้เลยนะครับ อันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเอา Adblock ออกกันแล้วกันครับ YouTube เขากำลังจะเริ่มแบนแล้วนะครับ เอาออกก่อนนะ กด remove ไปเลยนะครับ นี่ก็ remove ไปด้วยนะครับ อันนี้ครับ เพื่อนๆก็เช็คดูนะครับว่ามีอะไรที่เราไม่ได้ใช้งานหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้งานบ้างนะครับ การเอาส่วนขยายออกก็จะทำให้ Google Chrome ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ วิธีที่สามนะครับ การปิดส่วนการใช้งานเบื้องหลังนะครับ เข้าไปที่เดิมนะครับผมตรง Setting นี้นะครับ แล้วก็มาตรง System นะครับผม นี่ครับ Continue Running Background App when Google Chrome is closed นะครับ หลายคนจะเปิดเอาไว้อยู่นะครับ ให้เราปิดไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลา เวลาเปิดแอปต่างๆมาใช่ไหมครับ บางอย่างมันบางเว็บมันก็รันของข้อมูลของเขาอยู่ใช่ไหมครับ แม้เราจะปิดไปก็จริงอ่ะ แต่ว่ามันยังทำงานเบื้องหลังอยู่นะครับ โดยที่เบราว์เซอร์ไม่ได้เปิดอยู่ แต่ว่ามันก็ยังรันอยู่นะครับ ตรง Tag Manager มันก็จะยังวิ่งอยู่นะครับ ว่า Google Chrome ของเรายังวิ่งอยู่นะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ ให้กดปิดไปเลยนะครับผม เนี่ยครับ ปิดไปอย่างนี้นะครับผม มันก็ช่วยให้การเปิด Google Chrome ในอันอื่นๆ หรือว่าที่เราเปิดใช้งานอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันทำงานได้ไหลลื่นขึ้นนะครับผม มันจะไม่ไม่ไปดึงเว็บก่อนหน้าที่เราเพิ่งเปิดไปหรือเพิ่งปิดไปอย่างนี้นะครับ ให้มันรันอยู่ตลอดเวลานะครับ สี่ นะครับ การลบข้อมูลการท่องเว็บนะครับผม ให้เราเข้าไปที่เดิมนะครับ ตรงจุด สาม จุดนะครับ แล้วก็ Setting นะครับ มาตรงสัญลักษณ์รูปโล่ตรงนี้นะครับผม Privacy and Security ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงหัวข้อ เคลียร์ browsing data นะครับ หรือว่าตรงรูปถังขยะตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลบข้อมูลการเข้าเว็บล่าสุดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เจ็ด วันที่ผ่านมา หรือว่าอาทิตย์ที่ผ่านมา สี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หรือตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ได้นะครับผม มันก็จะลบข้อมูลที่เราเพิ่งเข้าไปนะครับ มันจะช่วยให้การทำงานของเว็บนี้ไวขึ้นนะครับ เวลาที่เราเข้าเว็บใหม่ๆนะครับ มันจะเคลียร์ cache เคลียร์พวกรูปภาพต่างๆ ตรงนี้มีตามหัวข้อเลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เอาออกนะครับ อันนี้คือที่มันเคยโหลดรูปภาพนะครับ มันก็จะถ้าติ๊กถูกไว้เนี่ยเรากดเคลียร์มันก็จะลบออกไปด้วยนะครับ หรือข้อมูลการเข้าเว็บนะครับผม ต่างๆนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้ Advanced ขึ้นนะครับ มาตรงหัวข้อ Advanced ตรงนี้นะครับผม มันจะมีให้ติ๊กละเอียดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ site นะครับ Auto Fill หรือหรือการกรอกข้อมูลนะครับ อย่างเช่นทุกครั้งเวลาที่เพื่อนๆเข้า เว็บ Facebook ใช่ไหมครับ เพื่อนๆต้องกรอก Password User Password นะครับ การติ๊ก Auto Fill ตรงนี้ ไว้แล้วก็กดเคลียร์เนี่ย ทุกครั้งเนี่ย เวลาที่เพื่อนๆเข้า Facebook ใหม่เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องกรอกใหม่นะครับ มันจะไม่จำค่าให้นะครับ มันก็เป็นการดีนะครับ หากถ้าเราไม่ได้ทำใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นี้คนเดียวนะครับ การติ๊กแล้วก็เพื่อให้มันลบออกไปเนี่ยทั้ง password ทั้ง Auto Fill หรือการใส่ข้อมูลให้อัตโนมัติเนี่ย การเคลียร์ออกไปก็จะช่วยได้ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เราทำงานอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ เราใช้คนเดียวเนี่ย อันนี้ก็ ไม่จำเป็นนะครับ เราเอาออกก็ได้นะครับ ไม่ต้องติ๊กนะครับ แล้วก็กดเคลียร์ไปได้เลยนะครับ เวลาที่เข้า Facebook เข้า YouTube อะไรเนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่รหัสใหม่นะครับ มันก็จะจำค่าของเราให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้การท่องเว็บไหลลื่นขึ้นนะครับ ด้วยการผ่านผ่านเบราว์เซอร์ Chrome นะครับผม วิธีที่ ห้า นะครับ การปิดแท็บที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เพื่อนๆหลายคนเปิดแล้วเปิดอีกนะครับ เปิดเว็บ เปิด Facebook เปิด YouTube นี่อัดกันข้างบนจนเต็มไปหมดนะครับ บางทีเราก็เปิดโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ มันก็ ทุกอันที่เราเปิดมันก็ดึงข้อมูลหมดเลยนะครับ มันก็ใช้ทรัพยากรเครื่องเราหมดเลยนะครับ ยิ่ง เปิดเยอะยิ่งดึงข้อมูลเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บต่างๆนะครับ ดูหนังหรือว่าฟังเพลงนะครับ YouTube อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะดึงข้อมูลทั้งทั้งลงความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆก็พยายามหมั่นปิดด้วยนะครับ หลายคนอาจจะลืมนะครับ กด Ctrl อ่ากด Ctrl W ก็ได้นะครับ มันก็จะปิดปิดปิดให้อย่างนี้นะครับ อันไหนไม่ใช่ก็พยายามปิดนะครับ อันนี้ก็คือ ห้า ทริคดีๆนะครับผมในการให้ Google Chrome ของเราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะบางคนก็ใช้งานโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ไงก็ไปลองกันดูนะครับ ขอบคุณครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเรื่องคอมพิวเตอร์ เรื่องโปรแกรม หรือว่าเรื่องออนไลน์ใดๆนะครับ ผมยินดีหาข้อมูลแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปสุดท้ายนะครับ ยังไงรบกวนฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ